สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางพ่อเมาคนพิเศษเด้อนะครับ มื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่บุญข้าวสากนะครับ ก็เลยลองขอเลขเพื่อนบ้านฝั่งลาว ฝากพี่ฝากน้องเอฟซีนะครับ ลองไปติดตามกันว่าน้าเมาคนพิเศษให้เลขตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อเมาครับ
เออ เขาสิได้จัก 40 บ่ได้นี่ สองคนนี่ ตัวเอา 30 บาท ตัวเอา 10 บาท จะไปอยู่เรื่อง
มาแต่ไสล่ะพ่อเมา
มาแต่น้ำตัวหยัง ทั้งน้ำแม่น้องก็มี
นี่ทางน้ำแม่น้อง
โอ้ มันก็คือ
มื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่นะครับ เป็นวัน
เอาได้ให้น้อยๆ ฟัง
บุญข้าวสากนะครับ ก็พ่อเมามาหาเฮาเฮียน
แค่นี้
ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่ง ก็บ่แน่หาเป็นลาวเนาะ
เออ
หาเทื่อลาวให้กับเขาลาว หาเทื่อเขารัฐบาลไทยเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อบุญข้าวสากนะครับ
ก็อาจจะปันกันก็
มีโชคก็ได้นะครับ ก็เลยมาขอน้าเมาให้นะครับ เป็นมีโชคเนาะ
เออ
ถือว่าวันจังซี่ เป็นวันศีลใหญ่นี่บ่แน่เด้นะครับ เพิ่นอาจจะมอบโชคใหญ่ให้เฮาก็ได้นะครับ พ่อเมา
ฮะ
มาแต่ไสก็
มาตั้งแต่ไปกินปลาอยู่ร้านมันทางอันนั้นล่ะ เจ้าสิรู้เขาเด้อ อยู่นี่หั่นพอได้ต่ออยู่ล่ะไปดอกยาไป แต่ว่ามันไปกินปลานี่หั่นเป็นเผย เอาขึ้นมาที่ดอก
อยากได้เลขลาวมาแลงเด้ ได้สิได้เลขลาวเนาะ
แลงมาผมสิเขียนให้จักหน่อย
เลขลาวไหม
สิได้หัวหนึ่งเดี๋ยวไปให้หัวหนึ่งสอง เขาเลยว่ามันสิให้ดีอยู่ มันก็พอไปดี ไปหน้าไปดูให้มันให้
เลขลาวออกตัวใดไงเมา
เลขลาว เออ เลขลาวออก 653 653 นี่เขาเอา 970 ว่าเอาน้ำมันน้อยยก
เป็นหยังได้นี่
ก็ตักให้ดอก
โอ้
ก็ไปถ่ายรถกันเนาะ
ถ่ายรถ
เงิน 5 บาท
นั่ง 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 นั่งดี นั่งดีนะ โอ้ย
เออ
คนผู้ดีผู้งามหานั่งผู้ให้อะไร
นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้
เฮ็ดง่ายกิน ถ้าผมเคยดี
เออ
มันบอกนี่เอ้ย เบิ่งดังมันไม่เลิศ เพราะว่าผมเปิดไป ผมก็ขึ้นได้ เออ เบิ่งทางไม่เป็นหยังกันเลยกับพ่อ
อันนี้ขอลาวเด้อนะครับ ลองเบิ่งลาวเด้อเนาะ
โอ้ย หลังตัวเรือนแม่ยุ่งพ่อรีบขนาดหักหมดเลย บอกฟังพูดจริงนะ บอกฟังเห็นนั่นแม่แม่นนี่นะ มันมีเผยๆ อยู่ แต่ว่าได้มาบ่ได้หยังดอก บอกทุกคนไผครับ เฒ่าไปเถอะ ผมโตเรื่องคนหมดเป็นตาฮัก พ่อพ่อแม่นะ หลง ผู้มือแล้วเนี่ย เคยไปเรื่อยเพื่อ เออ
มีเลขสองตัวบ่พ่อเมา
มีอยู่ เบิ่งไอ้ผมคือมาบ่นี่ปานทอกัน ได้สองไอ้นั่นน่ะ แต่ว่าบ่มีหยัง ไอ้สมสั่งมือก็เอาหนึ่งก็บัก โอ้ ถอยให้บ่ได้ แต่ว่าอันเป็นนั่นน่ะแม่ดีครับ บักที่ต้องมีนี่แม่ที่เชียร์มี
วันนี้วันศีลใหญ่เด้อ พ่อใหญ่เมามื้อนี้ ไปวัดมาไป
เออ ไปวัดมาแล้ว
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่วัดมื้อนี้
เพิ่นเฮ็ดอยู่ไปขาวเนี่ย ไปใหม่เพิ่นนะ แต่ว่า เออ ไปบ่นอนอยู่ดี เป็นเชียอยู่ ไปส่ำนั้นน่ะเฮ้ย
มื้อนี้บุญข้าวสากเด้อมื้อนี้
เออ บุญข้าวสาก
ไปย้ายข้าวสากบ่มื้อนี้
แม่ก็จังเมือนี่แม่ ทำเส้นให้นี่ โอ้ย เลือดเด้อเลือด กินข้าวนำ ผู้หนึ่งเมื่อไหร่บ่ฮู้จะสามหน่วยแน่ของเจ้านี่ เออ ก็ได้แล้วสามหน่วยกลับไปนี่ โอ้ย เจ้านี่ก็มาว่าลาบสองอันนี่นะ โอ้ย ท่านนี่ดีนะ เขาได้ อาจารย์ให้เจ้าก็แล่นหนีเขาบ่ทัน อันถามพ่อไปทำเจ้าไปหาผู้สังเห เขาก็ไปแล้ว เขาว่า เจ้าเอ้ย บอกเดียวกูเด้อ ข้อยว่าให้ผู้หนึ่งจ้ะ อันนี้มันบ่พ้นแล้ว เขาบ่เป็น เอ้ มันต้องได้ บอกฮู้ ช่วยแม่ เออ ทำไม่ ก็เป็น เออ ก็ขอบคุณใครนะ นั่น เฮ้ย บอกอะไร เขาใหญ่ๆ น่ะ เออ อันนี้ตัวนี้ล่ะ ก็คือมือเก่านี่ล่ะ ไปเรื่อยๆ
ตัวใดออก พ่อใหญ่เมา
เขาเอาสามเม็ดในมัน
ตัวใดได้สิออก ตัวใดสิออก
มันสิออกสามพามันนี่
สามพามันนี่
เออ เจ้ารัดเอาหลาย ให้มันเขียนให้นี่ เอาให้บ้านมือ ด้ามหนึ่งจังด้ามนี้
เอาสี่เทียสี่เนี่ย ตัวใดสิออก
5 30 มันสิออกอันนี้ พอคนพิเศษนี่
โอ้ อ่านออกเด้อ
เออ เฒ่ายันโยได้ไปหาแล้วนี่ ข่อยเล่นมื้อนี้ก็ว่าให้น้ำไปเนี่ย
เอาสี่ สี่ออกตัวใด เลขได้สิออกตัวใด
เมื่อมันลอกกอผอนี่ มันออกกันแล้ว 476 นี่ เออ 476 ออกแล้ว แต่ว่า
476 ออกแล้ว
อันนี้
วางซั่นเนาะ ที่หลายตัวแล้วนะ
มันจะด้ามนี่ 476 ออกแล้ว มันก็พูดละ 70 มื้อวานนี่เอาไป 40 ที่หนึ่งไปขอกินอยู่ให้แต่เปลือกนี่ให้นะ กำลามีวิชา 536 แล้วเขาให้ ก็ได้อยู่หา 3 บาทไม่บอก
เอาตัวใดออก สี่ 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 ตัวใดสิออก เห็นไหม
มันก็ออกตำบลลาว มันอยู่ในศาสตร์ฮอริจร เขียนหมาย อันนี้นุปนา ผมก็ให้ไปแล้ว ไปอยู่ในนั้นแล้ว เพราะมีมั่งมีนะปู่
โอ้ มั่งมี
ลองกล้า เออ เออ
มั่งมี มั่งมี
เออ เดี๋ยวให้เบิ่ง
ว่าพอแล้ว เขียนแล้ว
ลองกล้านี้ผ่านไปตำลาวเนอะ
ตำลาว ตำลาว
6384 เป็นมิตรกับงามที่
ว่าไปหลายเนาะพี่หมอเอ้ย
ไปข้างในที่
เอา ตามพ่อเมาว่านี่ล่ะ ครับ ครับ
เออ
ถือว่าโชคหมานเนาะพ่อเมาเนาะ
โชคหมานเดี๋ยวเพิ่มเช้าๆ
สิไปไสบัดเนี่ย
ไม่น่าหาเสียเจ้าของติ
นั่งก่อน นั่งก่อน
หยังนี่ ถอดเสื้อถอดแป้ออกต้นตัว
เออ คือถอดหยังก่อนเนี่ย
เอากินน้ำไหมเดี๋ยวนะ
เออ ไปกินน้ำก่อนไป
เอากินน้ำก่อน
น้ำหาเสื้อเจ้าของเจอนี่
เอาแม่นเนาะ แม่นได้อบ่เนาะ แม่น้ำบ่ได้เพิ่น เดี๋ยวพอลี่ไปหาให้ เอาตังค์ไปพอลี่
เดี๋ยวอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวหาให้
นี่มันหัวเด้อ
บ่ ได้ไปหาให้
เอาไว้
วางไว้ ได้ไปหามาสู่กิน อ่ะ นั่ง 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 นั่ง
นั่ง นั่ง
โอ้ย แขกผู้มีเกิบมาบัดนี้ เออ ได้หาให้อยู่
เออ
ค่าทายเลขอยู่ ให้เอฟซีถือนำเด้อ เลขลาวมื้อนี้
เออ
นะครับ นำเอาให้ขอเลขลาวเพิ่นว่า 653970 เด้อนะครับ ส่วนหมอรวยตัดให้นะครับว่า
ใครก็
ตัดได้นี่แหละ ตัด 53 กับ 70 ตำลาวเด้อนะครับ สำหรับพ่อเมานะ ลองเบิ่งเด้อ หามักนำ ไปซื้อฮานอยก็ได้นะครับ
นึกว่าเพิ่นไหนบอกว่าไฟบอกมันปีรู้เรียนให้กัน
มื้อนี้เป็นวันบุญข้าวสากนะครับ วันศีลใหญ่
เทิง
ศีลใหญ่ก็เลยอยากขอเพิ่นให้นะ
แต่เขาจะหมายควรมันว่า
หาเพิ่นให้โชคเฮาเด้อนะครับ
บอกเขาเลยมันยังบอกเออ
กินกิน
คน
เออ ลงเลย
พิเศษต้องกินแก้วพิเศษก็มู
เอาลงมา มาโชว์ไปพอลี่ของเจ้า อ่ะ เอาไปถือเอามาเนี่ย เพิ่นในเพิ่นบอกตัวนี้เนาะ จดไว้เนาะ ก็มีเลขสามตัวสองคู่เด้อนะครับ มันกำลังจ่มให้แม่นแล้วบัดนี้ เอาแม่นแม่นแม่นเท่านั้น
คู่กันใจพี่ชีมันก็เป็นแบบคุณระบู อันนี้มันเหี่ยอยู่บักเหี้ยมัน เออ ใช่ไหมเนี่ย
ให้เอฟซีถือรถน้ำเมาเนาะ
เออ ที่ถืออยู่
ถือไว้เอฟซี
ได้การใส่สีบางไม้อีกอยู่
นี่
ตัวใดแท้
เท เท ไอ้ว่า เออ เท
อันนี้นี่
เทปลาโยนนี่เขา
เอาสี่จุดเดียวเน้นๆ มึงดูจะเห็น
เทน
ถ้าเบิ่งอันเน้นๆ อยู่นี่
เออ นี่สามทุกทีปีนี้มันช่วยไม่ดีเลย
โอ้
อุตกาเย็น
เออ
53 เดียวเด้อ
เออ มันตรงนี้เขาจะ
โอ้ มันอยู่หม่องนี้อีหลีตัวนี้
นี่ก็พอกันจานน้ำ
โอ้ 53 53
นี่เหรอ เออ
สี่หลายเที่ยตัวนี้ 53 พี่น้องเอ้ยนะ
เดี๋ยวรอเฮาไหม
ขอเลขลาวเล่านะครับ คงโชคจะมันกันเด้อนะครับ
ยามๆ ให้เพื่อน
โชคจะมันใส่
โอ้ย เปลี่ยน
บุญข้าวสาก มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสาก มันก็อยู่ประมาณนี้แหละเนาะ พอดีเนาะ มื้อบุญ มื้อวันศีลใหญ่ เพิ่นจะมีอากาศเด้อนะ สำหรับพ่อเมา ก็
มื้อวันศีลถอดแต่เสื้อกับรองเท้าก็พอเด้อ อย่าถอดกางเกงเด้อ
เออ ใช่ ใช่